พ่อมหาจำเริญ
อืม
อะไรคือพ่อมหาจำเริญ
ตาเหล่แล้วนะ
ไม่ได้
ยาวมาก
เยสามบรรทัด
สั่งเมนูยังไงให้เหมือนเรียงความเรียงความเขียนเยอะขนาดนี้ปะ
ไปกินหมูปลาร้าด้วยกันไหม
มันไม่จัด
ไปก็รีบมา
มันไม่
อีมาถึงแล้ว
ไหน
อีมาถึงแล้ว
นัดนัดตอนนี้เป็นเวลาสองทุ่มสี่สิบสี่นะคะทุกคนเรากำลังจะออกไป กินหมูปลาร้าที่แยกคอกวัวนะคะ
มันมัวแต่ถ่ายนี่ บอกว่าอีนี่มาแล้ว
รู้แล้ว มึง
สวัสดีครับนั่งได้
หน่อย ครั้งล่าสุดมาเมื่อไหร่เอา
เอา
เอา
สอง
หนึ่งเมื่อกี้มันหมูสองอันหนึ่ง
เอาเนื้อไหม
หมูสองเนื้อ
สองแล้วอ่ะ
หนึ่ง
ไม่เอา
มาครั้งล่าสุดเมื่อไหร่ก็ไม่รู้อ่ะ ปีไหนวะข้าวเหนียวหนึ่ง
หมายถึงยี่อ่ะ
นี่เราได้ออกมาแล้วในรอบมองไม่เห็นนะกี่วันจำได้ไหมครั้งสุดท้ายที่มา
เอาอะไรอย่างอื่นอีกไหม
ไม่เอา คันขับรถของเรานะคะได้นั่งรถฝีมือเขาขับแล้วเย่เป็นยังไงขับรถ ดีไหมพูด รีวิว
พูดใกล้เขาไหมเอา รีวิวการขับรถของน้องฟุกก็คือ อย่าพูดอย่าพูด
ยินดีต้อนรับทุกท่านนะฮะสู่หมูปลาร้าฮีโร่นะฮะ เราเจอกันที่นี่ทุกค่ำคืนนะฮะเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงกันเลยทีเดียวนะฮะที่นี่
กูอยากก็เมื่อก่อนมีตอนนั้นที่กูเพิ่งพูดมาว่ากูอยาก
ทำไมหน้าเรามองไม่เห็น
เฮ้ยมันกลับหัว
มันไม่ได้กา
มึงเลยเราไม่ซื้อหนัง
เรามาครั้งล่าสุดเมื่อไหร่วะทำไม
ยังปีสามปีสี่
ไม่ได้เอาไม้
ปีสี่อยู่ที่อีจ๋ามันใส่ชุดบอลสีส้ม
เออกูก็ใส่ชุดชุดเล่นมาชุดชุดแบบ
กูไม่ได้แต่งหน้าเลยเลยด้วยซ้ำตอนนั้นอ่ะ
กูหน้าแดงไม่ได้เขินนะโต๊ะมันเป็นสีแดง
ของกูแดงปะปัด
ไม่ใช่แบบบอกว่า
ชื่อใครวะ
เออเออว่ะ รีวิวสีผมหน่อยได้ไหมคะไม่ปีปีปีที่แล้วมึงก็ทำสีนี้ไม่ใช่หรอ
ปีที่แล้วทำสีคาราเมล
นี่เขาทำสีม่วง
เออสีม่วงเป็นไงสีม่วงเป็นไง
นี่ดูดิม่วง
ม่วงไหนอะมองมองตรงไหนเป็นสีอื่นเอ้ามันสี
เออ
เอาปากกา
เฮ้ย
มันนี่ไงม่วง
ไม่จริงๆไอ้ฟุกก็มองไม่เห็นเป็นสีม่วงแต่พวกกูมองเห็นทุกคนเลย
ใช่ไหม
ใช่ใช่
ม่วงไหน ตรงไหนม่วง
มองเห็นเป็นสีม่วงทั้งหมดเลยนะเอออันนี้ก็จะทำมาแล้ว
ฟังเดี๋ยวเขาเรียกน้องฟุก เออ
บอกแล้วให้ซื้อสีโร
สี
สีสะเกตก็โรเซ่ไม่มีอ่ะ
แดง
พ่อมหาจำเริญ
อืม
อะไรคือพ่อมหาจำเริญ
อุ๊ย
ก็มันเป็นคนดีไง
เฮ้ย
หัวเราะดัง พ่อมหาจำเริญมา เนาะมันแบบ มันเป็นคำเยินยอยังไงวะใช่ปะ
ไม่ค่อยถูกใจหรืออะไรทำไมมันต้องขนาดนั้น ก็แค่พูดถึงเฉยๆ
ก็พ่อคนดี
ไหม
พ่อมหาจำเริญ
เฮ้ย
ไอโบซูมเข้าไปดูไอ้คนที่เสียบดิ
กูซูมไม่ได้ บ้าละ
จะสามทุ่มสิบแปดเลย
สามทุ่มสิบแปด รอได้ไม่เป็นไร อยู่ตรงนี้แล้วก็รอ ให้เขามาเสิร์ฟ เออ มาแล้ว ไปไหนอะ ตีโค้งไกลจัง
เขา เขาจะชนกู
โอ้
แล้วประเด็นคือ่
เย
กูถามมันว่าถาดอ่ะพอไหมที่ใส่ผัก
อันอันนี้ยังมีอีกนะดูก่อน
อุ๊ย
มือสกปรกมาก
ไอ้พวกไอ้
เพิ่งฉีดสเปรย์ไป
ไอ้พวกไอ้เนี่ย
เหนียว
กินเลย
กินละเอากูอยู่เนี่ย ดีใจเพิ่งบ่นเลยนะไม่อยากกินมาก
ทำไม ไอ้นี้เหรอ
บ่นไม่อยากกินมาก กูไม่ได้กิน กูไม่ได้กินตั้งแต่จบป สี่ อ่ะ
เขาเคยกินแต่เขาจำไม่ได้แล้วอ่ะ
ป สี่ ขายลูกละยี่สิบบาทคิดดูเด็กป สี่ ซื้อไอติมทอดยี่สิบบาทตอนนี้สี่สิบ
แล้วตอนนี้ล่ะ
สั่งไปก่อนเดี๋ยวกลับมา
มามาอีกแล้ว
วิปครีมก็อยากกินอ่ะ อุ้ย
สั่งเลย
ก็สั่งไปสิ ถ้าสั่งเยอะๆเลยจะ
อะไรถ่ายอยู่นั่นน่ะ
อ้าว ก็จะถ่ายอีผักปะ
น้องไม่ไหวอย่าไปไหนน้องไม่ไหว แล้วน้องวีนทำไมอ่ะ น้องเพจ
เฮ้ย
น้องเพจ คือเกไอติมทอด
เอาเป็น อันนี้ก็น่ากินนะ
อุ้ยแต่วิปครีมก็น่ากินอ่ะ
นี่ก็น่ากินนะ วันนี้โอ๊ย
แต่ไม่ไหวอ่ะ
ร้อนไอติมทอด
เนี่ย คอมพื้นที่ต้องสั่งต่อ ไม่เอาเอาอันนั้นแหละ
เอา
เอาเออเออเออ
ที่กินพื้นที่ก็คือคนแรกนะคะ ยาวมาก
เยสามบรรทัด
สั่งเมนูยังไงให้เหมือนเรียงความอะเรียงความเขียนเยอะขนาดนี้ปะ
รา อันนี้เขาเรียกว่าบทนำไงคำนำ ราช็อก เขาใช่เขาเรียกคำหรือเขาเรียกว่าอะไรว่าบทนำ
บทคัดย่อ
บทคัดย่ออะไรอันนั้นมัน
บทนำ รายงาน หมดแล้ว
อืม
ไม่เอาแล้วแล้วไม่อยากกินไอติมด้วย
เอาเอาแล้วก็เอาอันนี้ไปนะสั่งแล้วก็เอาเมนูไปคืนเขาด้วยให้เขาได้เอาไปไปโต๊ะอื่น
โอเค มันจ่ายตังค์เลยป้าหรือไงหมดแล้วเหรอ
สตรอเบอรี่กับ
เขารู้หมดแล้วมั้งเนี่ย
อุ้ยไม่มีผักว่ะไม่เป็นไรหรอกสวยอยู่
อืม
ไปอุ้ยเข้ามาพอดีมาพอดีส่งมาพอดีเลยอ่ะ
อ้าว มาพอดีเลย เย้
เพิ่งมาเมื่อกี้
ดีใจไหม
อันเนี้ยฝอยทองมะพร้าวอ่อน
สรุป
อืม แม่งถอด
ข้างในก็เป็นไอติม ใช่แต่ไอติมไม่ละลาย
แต่มึงมันอร่อยดีมึงโอ้โห
นี่มึงคิดดูว่ากูเก็บเงินกูได้เงินไปโรงเรียนสามสิบบาทกูเก็บยี่สิบบาทไปกินไอติมทอดตอนเย็น
ของอร่อยนะเว้ย
แล้วทำไมไอติมไม่ละลาย
เน่เน่สงสัยสิสงสัย
เออทำไมไอติมมันเย็น
ขอบคุณครับ
เหลือไอติมอีกหนึ่งอันนะเหลือไอติมอีกหนึ่งอันนะ
เย่ ว้าวโอ้ย
เบื่อแบบว่าเอาไอติมอันนี้มันยังได้มาพร้อมกันเลย
อืม
เนาะ
อ่ะ
แล้วมันเป็นอะไร
ไม่ของมึงแล้วก็มันเขียนติดกันหรือเปล่า
โอ้
มึงทำยาก
โอ้โห อ่า
อาหารตามมันเยอะดีแถวนี้
เฮ้ย
คนมาทุกวัน
ทำไม เออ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 อย่าหยุดหยุดอย่าหยุดไปค่ะ
ถอดนะ ครับถอดไป
ตาเหล่แล้วนะ
ดีใจได้กิน
แบบไม่มีคนนั่งพอมีคนนั่งแล้ว
แตกแตกแตก
คนที่ได้กินคือกูค่ะกูกินแล้ว
เปิดอะไรขนาดนั้นนะ
ก็จะวนกลับมาของกู
อาจจะเร็วก็ได้นะ
อืม แต่ กูเห็นประมาณห้าหกโต๊ะที่แบบว่า
ที่เหี้ย
ยังไม่มี
มึงมึงก็เป็นคนเหี้ยอยู่นะ
เพื่อนลงหน่อยดิจะไปก๊อปฟิลเตอร์อะจะไปบันทึกฟิลเตอร์
ไม่ส่งฟิลเตอร์ให้ก็ได้ปะ
เออส่งให้หน่อยได้ไหมอ่ะมาส่งให้กันได้ด้วย
ได
ส่งได้
หรอ
้
ค่ะ
โอ้โห
มึงไปอยู่ไหนมาคะ
คนสวย
อยู่กูเนี่ยแหละกูไม่พามาเล่นกูขอโทษ
คนคนสวยขา
อยู่โรงเรียนไม่ได้เล่น
เหนื่อยวะ
ชิมไหมชิมไหม
โทรศัพท์
อยู่โรงเรียนไม่เคยพากูเล่นโทรศัพท์ไม่เคยพากูถ่ายรูปลง
ชิมไหม
story มันพาทำอะไร
อร่อย
พากูแต่นอนพากูแต่
ได้กินไอติมทอดแล้วค่ะทุกคน
อร่อย
อร่อยอ่ะได้กินแล้ว
โอเค
อืมทำไมไม่พิมพ์เยอะจังเลยอ่ะกล้วยแม่ง
อืม ป้าย ป้ายเดี๋ยวนี้
มือหน้ากูทำไมมันฟิล์มกันไปไม่เป็นไร
เพิ่ม
เพื่อความอรรถรส
น้ำหนักไปพวกมึงพวกที่อยากลดความอ้วนทั้งหลายไอ้เฮียนี่ก็อยากเพิ่มโปรตีนอีนี่อยากลดน้ำหนักโอเคไม่มีเลยในนี้
อื ม ไม่มีสติเลย
อืม
กินแบบไม่มีสติ
นี่มึงกินแบืบนี้ทุกวันมันก็แย่ดิ
อ ม
เราไม่ได้กินทุกวัน
แล้วมันได้กินแล้วมันก็อยากกินโอ้ยอยากเอาที่มันเป็น
โอ้ยแล้ว
อืม
เขย่าเขย่าบีบใส่ปาก
ชิมหน่อยได้ปะ
ก็กูบอกว่ากูอยากทำแบบนั้น
กูก็อยากทำอ่ะซื้อมันไปอันหนึ่งได้ปะ
ได้มึงไปซื้อที่ซื้อไปซื้อที่บิ๊กซี
อุ้ยอะไรอ่ะอ๋อ ไอติมเหรอ
ไม่หมดแล้วอ่ะไม่อยากกินอีกจังเลย
อืมมันก็อร่อย
ทำไมของน้อง
อืมตรงนี้ก็อร่อย
ของน้องฟุตครับมันยัง ขาดแค่ของกวนเดียวใช่ไหมของอีโบมีแค่นี้เหรอ
อืม อยากกินอันนี้ไง
ทำไมขนมปังปิ้งฟูอย่าง
โอ้ยไม่เอา
ทำไมถึงทำหน้าแบบนั้น
แบบน่ารัก เราจะกินแบบน่ารัก
ทำหน้าเหมือนอีเด็กนั่น
ก็กินเองเป็นไหม
ก็ได้ค่ะ
กินเองเนี่ยเออ
มึงก็ตักเองได้เนาะ
<laughs> อุ้ยมันไม่ชัดอ่ะเออ
อืม
แต่ฟิล์มเฮ้ย
ปิด
มันอร่อยนะเว้ยกินข
เฮ้ย
<laughs> โอ้ย
องหวานอ่ะ คนที่ไม่ชอบกินของ
กูรู้แล้วว่ามันอะไร
ถ้าคนที่ไม่ชอบกินของหวานเนี่ยแบบ
โอ้ยา
มันเป็นของที่อร่อย
แล้วทิ่มปาก
โอ้ ใครไม่ชอบกินของหว
กินกินกินได้
ไอ้ยี่นี่ก็ชอบกินขนมปัง
าน ทำไมถึงไม่ชอบกินของหวาน
อืมอืม
มันโคตรอร่อยเลย
อุ้ย
เอาจริง
อื
อือหือ
มน้องฟิปโอ้โห
อืมอืม
แต่แล้วก็หวานไปจนถึงแบบ
หวานจริง
หวานที่สมอง
หวานมาก